มาเร็วมากครับ
สุดๆ ซุนเซียวซวนเซิร์ฟ 17-19เสิร์ฟดี ตั้งให้บรรจงให้เลยครับมาย่อลงไปมาเซตให้กาญจนาแบบ เลือกเตียวเลย
ครับ เล่นกันแบบเอาเห็นเนี่ยแหละครับทั้งหวังลู่เจียกับทางซุนเนผิงครับรู้ว่าคนตีนั้นเป็นกาญจนาแน่ๆแต่ว่าก็ยังกดบล็อกมาไม่ได้ฮะ
กาญจนาเสิร์ฟ ให้พิงไหลบอลไหลรองได้ เลือกแม่ไม่มองมีมองด้วย นี่บ่งบอกถึงความมั่นใจเลยนะครับ
นี่ครับแก้วกัลยาลงไปนี้ต้องมีไหลให้เห็นครับ ดูครับ บอลไหลหลังยาวๆเนี่ยครับมาสุดเส้นแล้วก็แก้วกัลยาเลือกตีอัดมุมตรงก็ใส่หลินซียี่ได้ผลครับ
21-17อ้าวได้บอลแค่นะครับได้ฟรีบอล ดูครับดุสราให้ใครแก้วระยะ ตีรองได้ อันเดอร์เปลี่ยนมาเป็นสศิปาพรโอ้โหคนไหนก็ได้เลยครับตอนนี้โอ้โห
หานซียี่หานหญิงเซียงครับพยายามจะบอกว่าตัวเธอผิดเองครับที่รับไม่ได้แต่ว่ามาสยพรเองตีฉีกเขาทางด้านข้างลำตัวของหานหญิงเซียงเองก็รับยากครับ
ชนะและเป็นแชมป์
กับทีมสปอร์ตเซ็นเตอร์วันของเวียดนามคู่นี้ก็จะเป็นคู่ชิงอันดับ 1-2 ของในสาย A เช่นกันนะครับ เข้ารอบไปแล้วด้วยกันทั้งคู่ครับ
คู่นี้ก็เหมือนชิงที่1ที่2แต่ว่าถ้าไดมอนด์ฟูดพลาดนี่จะมี ทีมแทรกเข้ามาก็คือเอาทายเอาครับดูต่อยังไม่จบนะครับต้องการอีก3คะแนน
ครับ
หลอกกระโดดหลอกครับ
นุสลา
แม่นุสรา เหลือ2คะแนนครับเหลียวหนิงตรงหัว พรุ่งนี้
30 นาทีโดย
วิภาวี กระตุ้นกาญจนากุไทยสงฆ์นะครับเซิร์ฟต้องการอีก2คะแนนครับ อ้าวเหลือคะแนนเดียวเหลือคะแนนเดียว match point แล้วครับ
นี่ครับหานหญิงเซียงครับ รับบอลเสิร์ฟลูกนี้ไม่ได้นะครับ คือเซตนี้จะว่าไปแล้ว การรับบอลเสิร์ฟของทางเหลียวหนิงตงหัวนั้นก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยจะเข้ามือของซุนไห่ผิงอยู่แล้วครับ
ปิดแมตช์เลยหรือเปล่าถ้าบล็อกดีๆอ้าวเกือบได้อีกครั้งครับไผ่พิงให้ที่เดิมรอง ไล่มาครับจิรภา under ให้อ้าว free ball บ้างครับเคาะข้ามไปมาซื้อบล็อกเอา ให้แดนหลังโอ้โหเดี๋ยวจริงครับ ยังได้อีกดูกลับไป ซื้อบล็อกซื้อความผิดพลาด ตีรับอีกโอ้โห under กลับมาเอาครับให้สศิภพรโด่งๆไปเลย เลือกยังไงครับไผ่ผิงไหลเอาละครับเอาละครับได้ไม่ได้แก้วกัลยาตี แม่ถ้าสวยๆนี่ต้องจบเลยครับ
ครับ
โอ้โห
แม่ก็พยายามไหลไปสุดเส้นอยู่เหมือนกันเลยครับแล้วแก้วกัลยาเองจังหวะนี้คือทาง เหลียวหนิงตงหัวเองเขาก็อ่านได้นะครับลินซี่ยี่ว่าแก้วกัลยานั้นน่าที่จะตีหลบเข้ามาด้านในครับ ขึ้นมาบล็อกอ้าวแล้วก็เป็นเหลียวหนิงตงหัวพลาดเองครับ
เสิร์ฟ โอ้โหไม่ทันได้เห็นว่าเสิร์ฟยังไงครับ ดีใจไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นของเหลียวหนิงตงหัวขอ มีศึก challenge ขอสักหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวดูครับ มี challenge ยังไม่ขึ้นให้เห็นนะครับว่า challenge ประเด็นไหน
โอ้ฟาว
Net fault นะครับ
แล้วเราไม่เห็นว่าเขาเสิร์ฟเหลียวหนิงตงหัวเสิร์ฟแล้วยังไง
ครับ ภาพกลับมาทีผู้เล่นของ Diamond Food Five Chef Air Force ดีใจแล้วครับ
ฉลองเล็กๆไปแล้ว โอ้โดนนี่ครับ
โดนครับ แขนโดนชัดเจนครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย <laughs> คือ ตัดสินว่าฟาวไปแล้วแต่ว่าขอดูคิดว่าไม่ฟาวนะครับทางเหลียวหนิงตงหัว
ครับ
เอาชนะได้ครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศสำหรับ Diamond Food ไฟเชฟแฟร์ฟอส มาเรียกว่าโชว์ฟอร์มสุดยอดเอาในนัดสุดท้าย
นัดสำคัญ
ครับสำคัญด้วย
ครับ รอบแรกนัดสุดท้ายเลยครับ
ก็วันนี้เล่นดีทุกคนนะครับ
ครับ
สำหรับผู้เล่นทีม Diamond Food แล้วก็สมแล้วที่ ได้เข้ารอบแล้วการเข้ารอบนี่มองไปถึงแม่ ถ้าชื่อทีมของเวียดนามหรือว่าของไชนีสไทเป ก็น่าจะสู้ได้
<laughs>
แล้วมีโอกาสไปแก้มือกันนะครับไปดวลกันในรอบชิงกับเหลียวหนิงตงหัวถ้าจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ จะดูจากฟอร์มมาถึงเมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนเอง ก็คง